ใส่เบอร์โทร 10 หลักลงไปในช่องลงทะเบียนเบอร์โทรศัพท์ กดคำว่าถัดไป แล้วก็นำรหัส SMS มากรอกลงในช่อง จากนั้นก็กดคำว่าถัดไป จากนั้นก็ตั้งชื่อ Use เป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าเป็นเบอร์โทรก็ได้ เสร็จแล้วก็ตั้งรหัสผ่าน 6 ตัวขึ้นไปให้มีตัวเลข แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยผสมกัน แล้วก็ตั้งรหัสผ่านอีกครั้งให้เหมือนกันกับช่องข้างบน เลื่อนลงมากดคำว่าสมัครสมาชิก จะเห็นว่าชื่อเราไปซ้ำกับคนอื่น ก็ให้ใส่ตัวเลขหรือตัวอักษรพิเศษลงไป กดสมัครอีกครั้ง ก็เป็นอันสำเร็จการสมัครเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นการเพิ่มบัญชีธนาคาร กดเลือกธนาคารของท่าน ใส่หมายเลข แล้วก็ชื่อจริงให้ตรงกับหมายเลข